สวัสดีและยินดีต้อนรับสู่ช่อง CommentXD นะครับ วันนี้เราจะพามาชมกีฬาชนิดหนึ่งที่ชื่อว่าเทคบอลที่เพิ่งจะจบทัวร์นาเมนต์ไปหมาดๆนะครับ มีชื่อทัวร์นาเมนต์ว่า Techball World Championship 2022 ซึ่งเป็นทางเซอร์เบียนะครับที่เป็นแชมป์รายการชายคู่ ชนะฮังการีที่เป็นจุดกำเนิดเริ่มต้นของกีฬาเทคบอลเลยก็ว่าได้ ซึ่งในศึกครั้งนี้นะครับก็มีทีมชาติไทยเราเข้าร่วมแข่งขันด้วย โดยแมตช์ที่เป็นฮือฮาสำหรับทีมชาติไทยเรานะครับ ก็จะเป็นแมตช์ที่ชื่อว่ากาลาแมตช์ก็จะเป็นการให้แฟนๆนะครับเข้ามาโหวตว่าอยากจะดูคู่ไหนเป็นพิเศษ ผลโหวตออกมาเป็นทีมชาติไทยกับทีมชาติบราซิลนะครับ โดยทีมชาติไทยเราได้เข้าแข่งขันเป็นปีแรก และแฟนๆคิดว่าปีถัดๆไปน่าจะก้าวขึ้นมาเป็นแชมป์โลกได้ เพราะหลายๆ คนน่าจะรู้ดี กีฬาเทคบอลใช้ทักษะคล้ายๆตะกร้อทั้งกระโดดฟาดตบลงพื้น ต่างชาติถึงกับอึ้งกันเลยทีเดียว ซึ่งวันนี้เราก็มีคลิปมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันด้วยนะครับ อาจจะไม่ได้ให้ดูเต็มแมตช์แต่จะมาให้ดูเฉพาะไฮไลท์ที่สำคัญสำคัญว่าทีมชาติไทยเราได้ทำการแข่งขันเป็นยังไงกันบ้างฝีไม้ลายมือ ซึ่งผลก็ออกมาทีมไทยชนะขาดนะครับ 12-6 แต้ม สิ่งที่พีคไปกว่าการแข่งขันนั่นก็คือคนพากย์และก็กองเชียร์ที่ส่งเสียงเชียร์ต่างก็อึ้งกันตามๆกันว่าความสามารถของแข้งไทยช่างร้ายกาจยิ่งนัก และพาต่างชาติอึ้งกันตามๆกันเลยทีเดียว ในส่วนของคอมเมนต์วันนี้เราจะพาไปชมคอมเมนต์แรกกันเลย โดยคนแรกได้มาคอมเมนต์ว่า ว้าว คนไทยนำเซปักตะกร้อมาสู่เกมนี้มหัศจรรย์มาก คอมเมนต์ต่อมายาวหน่อยนะครับ ฉันหวังว่าพวกเขาจะไม่เปลี่ยนกฎ การนำเซปักตะกร้อมาใช้ในกีฬาเทคบอลจะช่วยเสริมให้กีฬามีความเร้าใจยิ่งขึ้น และแน่นอนว่าพวกเขาจะได้ใจแฟนๆ มากกว่า 600 ล้านคนจากประเทศไทย มาเลเซีย เมียนมา อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ เวียดนาม และเกาหลี ก็ขอเสริมเติมแต่งกันนิดนึงนะครับ ก็กีฬาตะกร้อเรานะครับ ส่วนใหญ่จะฮิตยอดฮิตกันในเอเชียเนาะ ทางฝั่งบราซิล ทางฝั่งยุโรป อเมริกาใต้อาจจะไม่ได้ชินกับกีฬาชนิดนี้สักเท่าไหร่ พี่ไทยเราก็เลยดูเทพขึ้นมาเลยทีเดียว โดยคอมเมนต์ต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ว่าคนไทยบันเทิงตัวจริง คอมเมนต์ต่อมาก็ยาวอีกแล้วนะครับผม ฉันคิดว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จะครองกีฬานี้ในไม่ช้า ไทย มาเลเซีย และฟิลิปปินส์ก็เช่นกัน นั่นคือสิ่งที่ตะกร้อสอนให้เรารู้จักเล่นตะกร้อ รู้วิธีเล่นทุกลูก แม้นักฟุตบอลอาชีพมาเลเซีย เคยเล่นตะกร้อชื่อซาฟาวีลาซิดคอมเมนต์ต่อมานะครับ ว้าว ฝีมือเซปักตะกร้อช่วยไทยคว้าชัยในนัดนี้ อยากเห็นการชกระหว่างไทยกับมาเลเซีย ชื่อเสียงเซปักตะกร้อไทยกับมาเลเซียก็ตีคู่กันมาเลยนะครับ ก็เป็นกีฬาที่ค่อนข้างจะชิงที่ 1 ชิงที่ 2 กัน ชิงที่ 3 กันนะครับสำหรับไทยมาเลเซีย แล้วก็มีอินโดด้วยนะครับที่ฝีมือก็ร้ายกาจพอๆกัน คอมเมนต์ต่อมานะครับ การโจมตีด้วยกายกรรมจากทีมประเทศไทย คือทักษะการเล่นเซปักตะกร้อ คอมเมนต์ต่อมานะครับ คุณนึกภาพออกไหมว่าเมื่อไทยเล่นกับมาเลเซีย เทคบอลนั้นน่าจะเป็นเซปะบอลที่น่าตื่นเต้น ถ้าเจอกับมาเลเซียก็น่าจะเป็นเซปะตะกร้อเนี่ยแหละครับ <laughs> กระโดดฟาดกันไม่ยั้งเลยล่ะ คอมเมนต์ต่อมา ว้าว นักเตะไทยสุดยอด แล้วก็คอมเมนต์ต่อมานะครับ ครับไทยใช้ทักษะตะกร้อหรือฟุตบอลเรียกว่าถีบจักรยาน ก็น่าจะหมายถึงลูกเสิร์ฟนะที่เป็นการถีบไปด้านหน้าแล้วบอลมันจะพุ่งลงด้านโต๊ะนะครับ เพราะว่าโต๊ะมันจะมีรูปร่างโค้งนะครับ มันไม่ได้ตรงเรียบเหมือนปิงปองนะ และคอมเมนต์สุดท้ายเราขอเป็นคอมเมนต์คนไทยที่โดนใจผมมากที่สุดเลยนะครับ นันยางไปได้ทุกชนิดกีฬาจริงๆ ก็สำหรับนันยางผมยกให้เป็นโนวันเลยนะครับโนหนึ่งเลยนะครับ การเล่นกีฬาทุกชนิดเลยสำหรับกีฬาบนดินและก็กีฬาบนพื้นนะครับผม โอเคครับ ก็ในส่วนของวันนี้ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดติดตามให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ